กริ๊งกริ๊ง มาแล้วเก นี่แล้วเก ฮาแล้วเก <laughs> ไอ้คือวะ จับแน่นๆ นะลูกนะ จับแน่นๆ นะ จะไปไหน ไปให้อ้อ ตะขอซ่า ตะขอซ่า ชิชิอ่ะ อาชิ อาชิอ่ะ ชิชิ อ๋อ <laughs> ไป อยู่กับอาย่านะ นะ อยู่กับพี่พีนะ นะ อยู่กับพี่พีสุรินทร์นะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อนเลย เออ ไม่อยากไปนะ อันนั้นไง บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย พ่อแม่ไปไหน พ่อแม่ไปไหนไม่เคยร้องหรอก มีแต่โบกมือบ๊ายบาย เขาจะปั่นจักรยานไปเหรอ ไปแล้ว คึคึมูไปแล้ว สาวกะเหรี่ยงคึคึมู ตอนนี้มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ เดือนพฤษภา สุรินทร์ก็จะร้อนๆ หน่อยนะ โอ้โหเนาะ โอ้โห ค่อยๆ ไป ฮะ โอ้ย ตะโก้อะ มันร้อนนะ นี่นะ สวนอยู่ตรงนู้นนะทุกคน นี่สวนอยู่นู้น ทางเข้าอยู่ตรงนู้น อ่ะ ถึงแล้วสวนนะจ๊ะ เปิดประตูเข้าไป กระเดาจะนับ พูดสิ กระเดาจะนับ กระเดาทมๆ กระเดาจะนับ จะนับ ไป ขึ้นไป ขึ้นไหวไหมเนี่ย ต้องมาเที่ยวตอนเย็นหรือไม่ก็ช่วงแบบฝนตกนะ ตอนนี้คือกระเดามากเลย กี่องศาไม่แน่ใจ น่าจะฝั่งนี้มั้ง ฝั่งสระน้ำแม่บอกว่า นั่นไง นั่นไง ต้นมะม่วงอยู่นู่น ต้นมะม่วงอยู่นู่น นี่ตะขอซะ โอ้ขอ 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 โอ้ย ไม่ได้มา ไม่ใช่ มะม่วงเปรี้ยวอยู่นี่เนี่ย เนี่ยต้นนี้ มะม่วงเยอะมากเลย โอ้โห มีผลไม้เยอะแยะเลย ดูสิ มะม่วง โอ้โห มะม่วงตอนมันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต้อเลยเว้ย ดูสิ ใหญ่มากเลย เออ จะขอท่านนั้นหน่อย น่าจะต้นนี้แหละ หวังว่าจะเปรี้ยวนะต้นนี้ พาไปดูสวนกัน เอ้ย พาไปดูกระท่อม ว้าย ว้าย ตกหลุม ตกหลุมรักเมื่อกี้นี้ ฮะ นี่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะ ตอนแรกก็เคยมาถ่ายคลิปหลายๆ คลิปแล้วนะ กระท่อม ตอนแรกก็ชอบมานอนที่นี่นะครับ เมื่อก่อนนี้นอนตรงนี้ นะ ตะกั่ว โอ้ย นี่ยังไม่สุกเลยเนี่ย เอ้ย เลย เอ้ย ก็สะ ตะกั่ว แสบผิวไปหมดละ สุรินทร์ร้อนมาก เอาสักสามไหม บอกว่ามันจะเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวหรอก เอาไปสักห้าลูก หวานเหรอ
นี่ดิเด้อ
สุกแล้วเหรอ หวานอ่ะ เชื่อ เชื่อ
มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงหวาน
หวานเลยบ่ ไหน ขอกินหน่อย ไปถ่ายดิ หันกล้องมา ฉันถ่ายไว้แล้ว
แน่นอน หวานเนาะ
มันหวาน
เอาต้นที่มันเปรี้ยว หาต้นใหม่ ต้นนี้ไม่ผ่าน
มันต้องไม่สุกไง เก็บไว้อย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้มัน เดี๋ยวยายเบิ้ลกับตาใจก็ด่าหรอก
แต่ฉันชอบแบบนี้นะ เอาไปทำพริกเกลือ ก็
อร่อย
อร่อย
แกหาลูกใหม่ อันนี้มันแก่แล้ว ต้องหาลูกที่มัน
เก็บของ ห้องน้ำ อันนี้เคยเป็นบ่อปลาดุกนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงละ มันสุกหมดแล้วอะ
ทำไมมีแต่สุกๆ อ่ะ นะ ขนาดลูกเล็ก
มันต้นนู้นป่ะ มันเหลืองหมดแล้วไง เห็นไหม
ไปต้นนู้นป่ะ
ทำไมพีพีเนี่ยไม่ปลูกมะม่วงเปรี้ยวบ้างเลยล่ะ <laughs> ปลูกแต่มะม่วงหวาน
โอ้ มะม่วงอะไรเนี่ย
ใหญ่มาก ดูสิ ไปเทียบหน้านี่ หน้าเธออะ มาดู
โอ้ เบ้อเร่อเบ้อ
ดูดิ โอ้ อันนี้สุกแล้ว เด็ดเอาไปเลย แกะ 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 แกะ
ยังไม่สุก
สุกแล้ว ก็ไปบ่มเหรอไปบ่ม มันเน่าปะเนี่ย มันช้ำเหรอ
มันช้ำ
เออเอาไปเลย ดิ ใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเธอเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้มันสุกแล้วจริงๆด้วยมันเก็บได้ง่ายมากเลย
ใช่ไงเออ เนี่ยสุกเยอะๆเลยอ่ะ
หอมมากอินเนมูเนี้ย
อืมฉันกินแล้วหวานมากอร่อยมากแบบ
หวานหวานมากกินกับอะไรนะมะม่วง
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
วันนี้นี่มะยมมะยม กินไหม มะยมอีก อุ้ย ตาโก้ร้อนนี่ร้อน สะเดาไหมเนี่ยเธอชอบกินแบบขมๆขมๆไม่ใช่ป่ะ
กินกับลาบนี่
สะเดา
สุดยอด
สะเดานี่ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอ่ะ
ทำไม
มันขมเกิน
อร่อยจะตายกินกับลาบนี่มันจะออกแบบ
นี่ทุกคน เราแต่เนาะ สะโบ เราแต่เนาะ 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 เฮ้ย มะม่วงเต็มต้นเลย ฮะ ฮะ
เล็บแล้วบ้านดิ
เจ็บแล้ว จะโทรมาเนี่ย เอาสายก่อน ไหนได้มะม่วงกัน
ขอการรอดู
เดี๋ยวขอซะ ไปหามะม่วงเปรี้ยวแต่ได้มะม่วงหวาน ก็ไหน เอาแค่นี้ก็พอแล้ว วันนี้ก็ มาอยู่ที่สวนนะมาถ่ายคลิปที่สวนนะทุกคนก็จะถ่ายคลิปไปนอนๆนะเพื่อแบบเอาไว้เก็บเป็นความทรงจำเอาไว้ลงในช่อง YouTube ได้ เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผม คิดถึงไหมสวนนี้ เราจะมาทุกปีนะ นะ แอดละ